อ่ะ ไปแล้วดีกว่า ฝากทิ้งท้ายนิดนึงเกมนี้สนุกมากๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ที่เล่นกัน สามสาม เวลาบอลอยู่ที่ใครมันจะโฟกัสคนนั้น แล้วมันจะเครียดนะเกม เพราะว่าเวลาเราพลาดอ่ะมันก็จะเห็นกันหมดเราก็จะคิดเยอะเพื่อนก็จะคิดเยอะว่าเราพลาดนะครับ มันไม่เหมือนพวก อาร์ โอ วี Free Fire ที่แบบ เดินไป โล่งๆมึนๆอื่นๆโดน headshot หัวอย่าง Free Fire อย่างเงี้ยเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเราตายเพราะอะไรเพราะเพื่อนก็ยิงอยู่ไม่ได้ดูเราอย่างเงี้ยอ่าเราก็เล่นอ่อนได้ไง อาร์ โอ วี อยู่ offlane อย่างเงี้ยอยู่เลนกลางบางทีเขาไม่มาเลนกลางกันเลยเราก็ตายแบบ ตายแบบไม่ควรตายอ่ะตายแบบอ่อนอ่ะกด skill ว่าวเลยก็ไม่เห็นกันนะครับมันก็เลยแบบเป็นเกมที่เล่นง่ายนอกจาก support อ่ะจะโดนด่าเยอะหน่อยเพราะว่า support อ่ะจะเดินตาม carry เดินตาม roam อะไรเอ้ยเดินตาม offlane เดินตามเลนกลางแล้วแต่ว่าจะแบบแผนแบบไหนอันนี้จะโดนด่าเยอะหน่อยส่วนตำแหน่งอื่นอ่ะเขาก็ชิวๆกัน offlane ถ้านายไม่ตายแล้วแต่อีกอ่ะเพื่อนไม่ด่าหรอกถ้านายไปยืนแค่กอดป้อม เอ เอฟ เค นั่งกินข้าวไปรอ creep ชนป้อมก็ไม่มีใครว่าถ้านายไม่ตายนะ <laughs> นายไม่มา gank เลยนะครับเต็มที่ก็นานๆโดนด่าทีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเกมนี้มันสนุกมากๆถ้ามองในมุมมองของเกมนะเพราะว่ามันคือเกมนะครับเราไม่ได้หาเงินจากเกมนี้เราไม่ได้ไปแข่งขันเพื่อชิงเงินล้านนะครับอะไรที่มันผิดพลาดบางครั้งเพื่อนเล่นพลาดก็ให้อภัยกันนะครับเราจะได้สนุกกับเกมด้วยเวลากดเจอเขาอีกมันก็จะได้สนุกนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหไอ้นี่อีกแล้วเจอมันอีกแล้วโคตรเบื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยกดเจอปุ๊บเสียเวลาฟรีนะเกือบสิบนาทีหนึ่งแมตช์อย่างเงี้ย อืมเล่นชนะก็ไม่สนุกนะครับก็นิดนึงนะก่อนนอนโอเคไปแล้วนะครับวันนี้ก็ฝันดีทุกคนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบ stream นะครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นคอนเทนต์การแบบเดือดๆเลยนะครับจะเป็นคอนเทนต์ทีม พี จี นะครับเป็นตัวที่ไม่มีคนเล่นแล้วนะครับสงสารน้องๆสามคนนี้มากๆก็เลยหยิบมาทำคอนเทนต์นะครับจะเป็นอารากิยาสุดะแล้วก็อุเอคุสะอยู่ทีมเดียวกันนะครับอารากิจะทำหน้าที่เซนเตอร์นะครับมาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับโอเค ไปนะพี่ เอา ไอ ดี พี่เนี่ยกดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันมาช่วยกันเชียร์กันแล้วกันน่าจะเป็นพรุ่งนี้ช่วงหัวค่ำแล้วกันถ้าว่างตรงกันอาจจะได้เห็นนะครับผมไปแล้วนะฝันดีเจอกันครับ บาย